อำเภอบางระกำเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงมาผนวดอยู่ที่วัดจุฬามณี ในปีพุทธศักราช 2007 ได้มีชุมชนหนึ่ง อาศัยอยู่ตามเรือนแพลำแม่น้ำยม ประกอบอาชีพทางการประมง ซึ่งคาดว่าจะเป็นประชากรกลุ่มแรกที่มาตั้งถิ่นฐานที่อำเภอบางระกำ ครั้งในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งครองกรุงศรีอยุธยา ระหว่างปีพุทธศักราช 2112 ถึง 2133 ในขณะนั้นบ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามกับพม่า ได้ปรากฏหลักฐานการตั้งชุมชนแห่งหนึ่ง ในเขตท้องที่อำเภอบางระกำ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตและรวบรวมศัสตราวุธ เพื่อเตรียมการรบกับพม่า จึงเรียกชุมชนแห่งนั้นว่า ชุมแสงสงคราม ในปีพุทธศักราช 2449 ได้มีประกาศจากทางราชการ ตั้งเป็นอำเภอชุมแสง โดยมีขุนพเด็จประชาดุลนายอำเภอคนแรก ภายหลังได้ย้ายสถานที่ตั้งอำเภอใหม่ โดยได้ย้ายมาตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมที่ตำบลบางระกำ ซึ่งตั้งอยู่เหนือศาลเจ้าพ่อดับทอง ที่ว่าการอำเภอแห่งใหม่นี้ มีลักษณะเป็นเรือนแพ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า แพหลวง ทั้งนี้เนื่องจากในฤดูน้ำหลาก น้ำจะเอ่อล้นท่วมตลิ่ง ราษฎรต้องใช้เรือเดินทางมาติดต่อราชการ ซึ่งยากลำบากในการเดินทางสัญจรอย่างยิ่ง เนื่องจากความยากลำบากในการสัญจรทางน้ำ นายอำเภอสมัยนั้นจึงได้พิจารณาแล้วเห็นว่า ควรย้ายที่ว่าการอำเภอไปตั้งอยู่บนพื้นที่เนินที่บ้านท่าโกตำบลบางระกำ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ราษฎรในการเดินทางมาติดต่อกับทางราชการ โดยใช้ทางบก รวมไปถึงความสะดวกในการเดินทางไปติดต่อราชการในเมืองพิษณุโลกด้วย วันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2460 ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชโองการให้เรียกชื่ออำเภอตามชื่อตำบล ซึ่งเป็นที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ จึงได้เปลี่ยนชื่อจากอำเภอชุมแสง มาเป็นอำเภอบางระกำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ปรากฏว่าราษฎรต้องได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้น เพราะไม่มีถนน ราษฎรต้องเดินเท้าเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ประกอบกับมีบ้านเรือนคนอาศัยแถบนั้นก็มีเป็นจำนวนน้อย อีกทั้งยังมีสัตว์ป่าดุร้ายชุกชุม ราษฎรจึงได้มีการร้องเรียนให้ย้ายที่ว่าการอำเภอ กลับมาตั้งยังที่ตั้งเดิม ในปีพุทธศักราช 2474 หลวงพินพลราช นายอำเภอขณะนั้น เห็นความเดือดร้อนของราษฎรในการเดินทางไปติดต่อราชการที่บ้านท่าโก จึงได้ย้ายที่ว่าการอำเภอ มาตั้งยังริมฝั่งขวาของแม่น้ำยม ใกล้กับวัดสุนทรประดิษฐ์หมู่ที่ 7 ตำบลบางระกำจนถึงปัจจุบัน ข้อสันนิษฐานความเป็นมาของชื่อบางระกำ ซึ่งเป็นทั้งชื่อตำบลและอำเภอนั้น มีผู้ให้ความเห็นไว้สองกระแสดังนี้ กระแสที่หนึ่ง ที่มีชื่อนี้เข้าใจว่าแต่เดิมท้องที่ตำบลและอำเภอนี้เป็นท้องที่กันดาร การเดินทางจากตัวเมืองพิษณุโลกไปอำเภอบางระกำ เป็นไปด้วยความระกำลำบากอย่างยิ่ง จึงได้เรียกกันว่า วังระกำ ต่อมาได้เพี้ยนเป็นบางระกำ กระแสที่สอง ที่มีชื่อนี้เพราะสมัยก่อนบริเวณนี้มีต้นระกำขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก จึงตั้งชื่อว่าบางระกำ ต้นระกำเป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงประมาณ 3-5 เมตร ลำต้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 10-15 เซนติเมตร เป็นไม้โตช้า ลำต้นมีสีดำ มีกิ่งก้านสาขาดกมาก ลำต้นและกิ่งมีหนามแหลมคมยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตร ใบและฝักมีรูปร่างคล้ายใบและฝักของต้นมะขาม ดอกมีสีชมพูคล้ายดอกจามจุรีหรือฉำฉา ชอบขึ้นในพื้นที่ชื้นแฉะและน้ำท่วมขัง ในฤดูแล้ง ชาวบ้านจะต้องออกไปหาฟืนมาเผาถ่าน เพื่อเก็บไว้ใช้ในการหุงต้มทำอาหาร เนื่องจากสมัยก่อนนั้นต้องใช้เตาถ่านกันทุกครัวเรือน ต้นไม้ที่ชาวบ้านนิยมตัดนำมาเผาถ่านมากที่สุดคือ ต้นระกำ ซึ่งคุณสมบัติไม้ระกำนี้ เมื่อเผาเป็นถ่านแล้ว จะเป็นถ่านไม้ที่แกร่ง และเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมาก เวลาชาวบ้านไปตัดไม้ระกำ ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านจะได้กลับมาทำเป็นอาหารก็คือ มันนก มันนกมักชอบขึ้นอยู่ในป่าระกำ ชาวบ้านจะสังเกตได้จากเถาที่เลื้อยขึ้นมา เถามันนกจะอาศัยลำต้นและกิ่งก้านของต้นระกำในการยึดเหนี่ยว ชาวบ้านจะใช้เสียมขุดนำเอาหัวมันนกนำกลับมาทำอาหารได้ ทั้งอาหารหวานและอาหารคาว ทำเป็นอาหารคาวได้แก่ แกงเลียงมันนก อาหารหวานได้แก่ น้ำกะทิมันนก และที่ง่ายที่สุดก็คือ มันนกต้มจิ้มกับน้ำตาลทราย มันนกที่ขุดได้จากป่าระกำจะมีเนื้อแน่นและเหนียวกว่ามันนกที่ขุดได้จากป่าไม้ชนิดอื่น นอกจากจะมีต้นระกำจำนวนมากแล้ว ยังมีพืชอีกสองชนิด ซึ่งถ้าไม่กล่าวถึงไว้ในที่นี้ ก็คงจะต้องนับวันเลือนหายไปกับคนรุ่นเก่า เยาวชนรุ่นหลังก็คงไม่มีใครที่ได้รู้จัก ได้แก่ เห็ดระกำกับพงระกำ ซึ่งธรรมชาติให้มาเป็นของคู่กัน พงระกำเป็นหญ้าตระกูลหนึ่ง มีลักษณะลำต้นแข็ง มีขนาดใหญ่ประมาณนิ้วมือ สูงประมาณ 2 เมตรเศษ ขึ้นแตกหน่อเป็นกอๆ อย่างหนาแน่น กินพื้นที่กว้างใหญ่จนเต็มท้องทุ่ง ชอบขึ้นในที่ชื้นแฉะ โดยเฉพาะบริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำยม เช่นเดียวกับต้นระกำ ในป่าพงระกำนี้จะมีสัตว์หลากหลายชนิด ชอบอาศัยอยู่ เช่น นก หนู หมูป่า เต่า และงู เมื่อถึงกลางฤดูฝนประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม ชาวบ้านจะเริ่มออกหาของป่าที่อยู่ในป่าพงระกำ ในจำนวนนี้มีเห็ดชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ต้องการของชาวบ้านมาก ก็คือเห็ดระกำ เห็ดระกำมีลักษณะหลายรูปแบบ เช่น รูปกลม รูปแบน รูปรี ผิวมีสีขาว ไม่มีหมวก บางต้นมีขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่บ้าน ชอบขึ้นเฉพาะที่โคนต้นพงระกำที่ทับถมกันเป็นเวลานานเท่านั้น เห็ดบางลูกจะขึ้นอยู่บนยอดพงที่แตกใหม่ ดูขาวสะอาด และสวยงามยิ่งนัก เวลาที่ชาวบ้านออกไปหาเห็ดระกำ ก็จะมุ่นไปตามพงระกำที่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น จนบางครั้งแทบจะมองไม่เห็นท้องฟ้า หรือบางครั้งก็อาจจะหลงทิศจนหาทางกลับบ้านไม่ถูกไปเลย ดังนั้นในขณะหาของป่าต้องคอยสังเกตหาต้นไม้ใหญ่ เพื่อปีนขึ้นไปดูทิศเพื่อหาทางกลับบ้าน หรือไม่ก็ต้องมุ่นกลับทางเดิม แต่สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือ อันตรายจากสัตว์ป่าที่ชอบออกมาหากินเห็ดระกำเช่นกัน ที่ชาวบ้านกลัวที่สุดก็คือ งูกับช้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งงูจงอางที่ชอบอาศัยและวางไข่อยู่บนยอดพงระกำ เห็ดระกำนี้จะมีรสชาติมันเหมือนน้ำกะทิมะพร้าว ชาวบ้านจะนำมาปรุงอาหาร ซึ่งช่วยเพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยมากยิ่งขึ้น เช่น ถ้านำมาใส่ในแกงเลียงฟักทอง จะทำให้น้ำแกงมีสีขาวข้น เหมือนใส่กะทิสด แต่ถ้านำมาใส่กับผัดบวบ ก็จะทำให้น้ำผัดบวบมีน้ำสีขาวข้น และมีรสชาติมันอร่อยขึ้น จะรับประทานดิบๆ ก็ได้ จะมีรสชาติมัน โดยเฉพาะต้นที่อยู่บนยอดพงจะสะอาด รับประทานดิบได้เลย ถ้านำมาปิ้งรับประทานกับน้ำพริก จะอร่อยมาก หรือจะนำมาต้มยำก็อร่อยเช่นกัน ถ้าเก็บเห็ดมาได้จำนวนมาก ชาวบ้านจะนำมาร้อยพวงด้วยตอกไม้ไผ่ มัดเป็นวงกลมห้อยไว้ให้แห้ง เพื่อเก็บไว้รับประทานได้นาน เวลาจะนำมารับประทานก็จะนำมาแช่น้ำให้อ่อนนุ่มเสียก่อน จึงจะนำมาปรุงเป็นอาหาร เห็ดระกำนี้ปัจจุบันหาดูได้ยากมาก เนื่องจากพงระกำได้ถูกตัดทำลายไปหมด ซึ่งในช่วงแรกชาวไร่ตัดต้นพงระกำไปทำค้างถั่ว หรือนำลำต้นมาขัดสานเป็นฝาบ้านให้ความคงทนได้เป็นอย่างดี ปลวกไม่รบกวนอีกด้วย แต่ปัจจุบันพงระกำถูกชาวไร่ชาวนาไถทิ้ง เพื่อนำพื้นที่ไปใช้ในการทำไร่ทำนาหมด ดังนั้นเยาวชนคนรุ่นหลังคงไม่มีใครได้รู้จัก หรือได้ยินคำว่าพงระกำและเห็ดระกำอีกต่อไป วิถีชีวิตของชาวบ้านบางระกำในอดีตนั้น มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย โดยพึ่งพาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในไร่นาก็มีอาหารให้เก็บเกี่ยวกิน ใช้ไม่รู้จักหมด เมื่อมีมากก็เก็บไว้กินไว้ใช้ในวันหน้า หรือแบ่งปันแลกเปลี่ยนอาหารกัน คนบางระกำก็มีปลาร้า ปลาเกลือ ปลาย่าง ปลาจ่อม ปลาเจ่า น้ำปลาปลาสร้อย ก็นำอาหารดังกล่าวใส่กระบุงแล้วหาบไปแลกกับข้าวสารกับอีกหมู่บ้านหนึ่ง เช่น ตำบลปลักแรด ซึ่งไม่ค่อยมีอาหารประเภทปลา แต่จะมีผลผลิตจากข้าวได้เป็นจำนวนมาก เพราะพื้นที่ตำบลปลักแรดอยู่ในที่สูง น้ำท่วมไม่ถึง จึงเหมาะกับการทำนา แต่ชาวบ้านตำบลบางระกำอยู่ติดกับแม่น้ำ น้ำจะท่วมขังทุกปี จึงไม่เอื้อกับอาชีพทำนา จึงเหมาะสมกับอาชีพทางการประมงมากกว่า ดังนั้นเราจะเห็นว่า วิถีชีวิตของชาวบ้านบางระกำในอดีตนั้น สอดคล้องกับหลักปรัชญาพระราชทาน เศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ที่ให้แนวทางการดำเนินชีวิตกับคนไทยในปัจจุบัน เพื่อน้อมนำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติ ให้เหมาะสมในแต่ละครอบครัวและชุมชน